สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้เนาะค่ะ มื้อนี้เจพัดกับพามาอยู่วัดอยู่ชนบทเนาะค่ะมาเฮาจะพามาส่องขอนตะเคียนเนาะค่ะเจ้าแม่ตะเคียนให้โชคเนาะค่ะก็มีคนมีโชคมีลาภนำเพิ่นหลายผู้หลายคนเนาะค่ะมื้อนี้เจพัดเลยพามาส่องเนาะค่ะว่าเฮาจะเห็นตัวเดียวกันบ่เนาะค่ะเนาะเชิญไปรับชมรับฟังเด้อค่ะฝากกดติดตามช่องนี้เด้อค่ะช่องเจพัดพารวยเด้อค่ะช่องเจพัดพารวย เฮาก็ไปเบิ่งพร้อมกันเนาะค่ะเนาะ นี่เด้อค่ะ เจ้าแม่เด้อ ตัวใด ขอเพิ่นแหน่ ฮะ
เป็นตัวใหญ่เด้อแม่เด้อ ให้คนได้ซาได้ลือโลด คือเสียงโด่งดัง
ได้เด้อเด้อลูกหลานมาขอโชคขอลาภ
ออกสามตัวตรงๆลูกขอสามตัวตรงๆเด้อ
ห่วย เห็นละ เห็นละ เบิ่งเด้อพี่น้อง ลูกชัดขึ้นชัดขึ้นแล้ว ให้โชคให้ลาภลูกหลานเด้อแม่เจ้าแม่ตะเคียน เด้อแม่เด้อเอา พี่น้องเบิ่งเด้อบาดนี้ เห็นบ่ค่ะ
ว่าหันเห็น สองเลยว่าหัน
แม่นตรงนี้เด้อค่ะเด้อ
ไปทางใดแล้ว
โอ้ยชัดขึ้นชัดขึ้น ให้ ขอโชคขอลาภในเด้อค่ะงวดวันที่17เด้อแม่ย่า งวดวันที่17เด้อแม่เด้อวันที่17 17 กุมภาพันธ์ 2565เด้อค่ะเด้อ
เป็นเลขสอง เลขสอง
เบิ่งเอาเด้อค่ะท่านผู้ชมผู้ใดเห็นตัวใดก็ได้
ตัวใดตัวใดสิเบิ่ง
เบิ่งเด้อค่ะเด้อเด้อค่ะพามาเบิ่งหม่องเก่า เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ว่า
ลองขอ
นี่เด้อค่ะ หม่องตรงที่เจพัดรูปเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เห็นคือกันบ่เนาะค่ะเนาะ เบิ่งเด้อค่ะ ชัดๆเด้อแม่จ๋าย่าจ๋า ตรงนี้ก็ เป็นคือจังนั่น นี่เด้อค่ะ ขอโชคขอลาภเด้อแม่จ๋า
สามตัวตรงๆลูกสามตัวตรงกันออกอีก
ชุดไทยซื้อชุดไทยมาถวาย
ใช่
อื้อหือ โอ้ย เลขค่อนข้างจะชัดสวยงามเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ชัดคัก โอ้ย แม่คืองามแท้แม่ แม่จ๋า สวยคักแท้จ้า ป๊าด เอาชัดๆ ดูแม่ นี่เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เห็นคือเจ๊พัดบ่ค่ะ ด้านนี้เจ๊พัดก็เห็นเด้อค่ะเด้อ นี่ แต่ว่าตรงนี้ก็ นี่เนาะค่ะเนาะ โอ้ย เห็นตาเปล่าก็ชัดเด้อค่ะเด้อ แต่ว่า
ตัวใดมัน 55 หรือมัน 59
นี่เด้อค่ะ จุดนี้ เจ๊พัดจะให้เบิ่งจั่งซี้เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งเด้อค่ะ ผู้ใดเห็นตัวใดค่ะพ่อแม่พี่น้อง ผู้ใดเห็นตัวใดกะ นี่เด้อค่ะ เห็นคือกันบ่เนาะค่ะเนาะ นี่เด้อค่ะ ค่อนข้างจะชัดเจนเนาะค่ะเนาะ พุ้นน่ะ เจ๊พัดเห็นละ ก็จะมีตัวนี้เนาะค่ะเนาะ เพิ่นว่า 350 พะนะ หม่องนี้นะ หรือว่าท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใดก็เบิ่งเด้อค่ะเด้อ นี่เด้อค่ะ แต่ว่าส่วนตัวนี้เจ๊พัดเห็นเป็นเลข 2 เนาะค่ะ แต่ว่าจักสองหยังเนาะค่ะ ตัวนี้อีกนี่ค่ะนี่ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้เนาะค่ะ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ นี่เด้อค่ะ มันเป็นเลข 2 เด้อค่ะ พี่น้อง เป็นเลข 2 ชัดเจนคัก นี่เด้อค่ะ อุ้ย แม่ให้ชัดคักเนาะค่ะเนาะ เนาะค่ะ มาจุดอื่น
ครับ นี่ก็คือขอนเจ้าแม่ตะเคียนนะครับ อยู่ที่อำเภอชนบทนะครับเด้อ นี่เราก็มาหาตัวเลข ติดตามหาตัวเลขนะครับ ขอตัวเลขสามตัวตรงๆ ของนำแม่ตะเคียนนะครับ
พ่อ
ตัวไหน ตัวไหนพอเห็นตัวไหน
เบิ่งเด้อค่ะว่า
ตัวไหนเห็นตัวไหนบอกอีก ฮะ
มันหาหยังหา
หาหยัง
อืม
<laughs> หม้องใด
แม่นบ่
35ติ
หาอะไรแม่นบ่
หาหยังหาหนึ่งบ่
51 หรือ57
ใส่
ใช่ไหม พ่อเพิ่นเห็นอยู่นี่ไหม บ่เห็นนำเพิ่น พ่อเพิ่นว่าหาหนึ่งว่าซั่นครับ
แล้วแต่ผู้เห็นเด้เห็นบ่คือกัน
แล้วตัว ดำๆใหญ่ๆนี่เด้อครับ สองหยังเนี่ย
ใส่
สองตัวนั้น
เอามาดู เห็นแต่สองเด้อพี่น้องเห็นแต่สองกับสามเด้อไปหม้องใดก็ได้
เห็นแต่สองครับไปทางไหนก็ได้เห็นแต่สองกับสาม ตัวดำๆใหญ่ๆนั่น
อืม ขึ้นมาเด้อขึ้นมา ย่าแม่ลูกขอแหน่ ชัดๆเด้อ
เลขหยังครับ เลขสองหรือเลขสาม
เนาะ
ท่านใดตาดีก็ ซอยเบิ่งได้เด้อครับเด้อ มาเด้อให้ลูกเด้อตามตัวตรงๆให้เด้อ
ตะกี้แม่เคยเห็นเดะ ชัดเด้อจ้าเด้อ
ไกลๆเบิ่งครับพี่น้อง มันจะเห็นตัวเลขนะครับ
ผู้ใดเห็นตัวใดเนาะค่ะ
ยังบ่ชัดนะครับยังบ่ชัด
อาจจะเห็นบ่คือกันเด้อเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าชัดกัดก็คือหม้องพุ่นล่ะ หม้องที่ว่าเห็น อันนั้นล่ะ ชัดคักหม้องหั้นน่ะ หม้องนี้ก็ขึ้นเลข 3เด้อค่ะเด้อ
บ่รู้เป็นตัวใดนะครับเนาะ
นี่เนาะค่ะ
นะครับมาหม้องนี้ก็เห็นแต่เลขสามนะครับ
เจ้าแม่เนาะค่ะเนาะศาลเจ้าแม่เด้อค่ะ คนเพิ่นเอามา ถวายเด้อค่ะเด้อ พ่อ เดี๋ยวเบิ่งตรงนี้นะ
ตัวนี้ก็เป็นหยังเลขแปดบ่
เบิ่งทางใต้นี่คือเป็น13จังซั่น13หรือ1หยัง
ตัวนี้ก็เป็น32
โอ้ ของจริง ของจริง ของจริงเด้อพี่น้อง แม่นแล้ว หม่องนี้ล่ะค่ะ
เอ้ย แม่เอ้ย
แม่เด้อ แม่เด้อ โอ้โห โอ้โห ชัด อุ้ย ตาย ตาย ตาย
ตัวใดบ้าง โอ้ ตัวบักใหญ่
นี่เด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชม เบิ่งเด้อค่ะ
นี่เด้อครับ ชัดคัก ท่านผู้ชม
ชัดคักเด้อ
เห็นแล้วครับ สาธุ สาธุเด้อบาดนี้
สาธุ สาธุแม่เด้อ
ตัวใดละเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อบาดนี้เด้อ เห็นคักแล้วบาดนี้ นี่ล่ะ แม่เพิ่นให้ โอ้ย ชัดครับ
ไปไงเห็น ทางใต้มันจะเป็น 8 บ่
ผมเบิ่งอยู่นี่น่าจะเป็น 35 หรือใดครับ
35 หรือ 25
35 นะครับ
หรือ 25 ทางใต้หรือทางใต้นี่เป็น 8 นี่ 8 งามงาม 8 เด้อค่ะ 08 บ่ทางใต้
โอ้ สาธุ
25
ตัวนี้เด้อ 35 สำหรับตัวนี้นะครับ 35 เด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้ สาธุ สาธุเด้อครับเด้อ
35 เด้อ นี่เด้อค่ะเด้อ สาธุ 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 แม่จ๋า แม่ โอ้ย งาม
สาธุครับ 35 ครับ ชัดเจนนะ ชัดเจนนะครับ ตัวบักใหญ่นะครับเด้อ พี่น้องเด้อ
35 ทางใต้
ผู้ใดเห็นแล้วแคปเลยครับ แคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อ
แคปเด้อค่ะเด้อ ชัดคัก ชัดคัก แม่เด้อ แม่ เห็นอยู่นี่ก็คือ มี 2 มี 3 มี 5 เนาะ พอ
35 นะครับ
ตรงนี้เด้
เราจะมาเบิ่งตัวนี้นะครับ
นี่
แม่นหยังล่ะ
2 แล้วนี่ นี่
อันนี้ 1 มันบ่นี่
บ่ นี่ก็ 2
นี่นะ นี่นะ
2
ติ
โอ้ ชัดคัก อันนี้เด้อบาดนี้
ตัวใดล่ะครับ ตัวนี้นะครับ
<laughs> เอา ส่ำนี้เด้อค่ะ พอหอมปากหอมคอ ผู้ใดเห็นตัวใดกะ ค่ะ เป็นจั่งใดค่ะ พ่อแม่พี่น้อง เห็นตัวเลขกันบ่ค่ะเนาะ ผู้ใดเห็นตัวใดเนาะค่ะ เห็นคือกันกับเจ๊พัดบ่กะ นี่คือขอนตะเคียนอยู่อำเภอชนบทเนาะค่ะ เจ้าแม่ตะเคียนทองเนาะค่ะเนาะ ซึ่งเพิ่นก็ให้โชคลาภกับผู้คนแถวนี้จนเป็นที่ฮือฮาเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เจ๊พัดก็ได้มาทำข่าวมาส่องตัวเลขให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังเด้อค่ะ ผู้ใดเห็นตัวใดก็จัดเลยเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เจ๊พัดก็ขอฝากช่องเจ๊พัดพารวยเด้อค่ะ เจ๊พัดพารวย ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ